จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา 5G สุรินทร์ ร่วมกับนายทักษิณแสงล้ำผู้ใหญ่บ้านสำโรงหมู่ที่ 10 นายบุญศรีคอนเพชรผู้ใหญ่บ้านยางน้อย หมู่ที่ 13 นายจักรพันธ์แสงแก้วกำนันตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้จัดงานโคกหนองนาอีลีน่าครั้งที่ 1 มีกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลยุวชนอายุไม่เกิน 12 ปี และการแข่งขันจักรยานขาไถระดับประถมศึกษา ทั้งนี้เพื่อรณรงค์ต้านบุหรี่ไฟฟ้าและห่างไกลยาเสพติด เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2568 โดยมีพันตำรวจเอกวรพงษ์มดทอง ผู้กำกับสภ.ชุมพลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน มีทีมนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสำโรง ทีมโรงเรียนบ้านสนวนโคกเม็ก และทีมโรงเรียนบ้านโคกสูง ส่งนักเรียนร่วมกิจกรรมแข่งขันฟุตบอล เป็นการเล่นฟุตบอลสนามทุ่งนา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปรัง เพื่อให้เด็กนักเรียนและผู้ปกครองได้สนุกสนานตามกติกาแข่งขัน ไม่มีการตีเส้นสนามฟุตบอล และใช้คันนาเป็นเขตสนามฟุตบอล ระหว่างพักครึ่งนักเรียนก็กระโดดเล่นน้ำคลายร้อน แล้วเล่นฟุตบอลต่อได้เลย สร้างความสนุกสนานโดยเฉพาะการแข่งขันจักรยานขาไถ มีการล้มลุกคลุกคลานอย่างสนุกสนาน ช่วงพักการแข่งขัน ทางธนาคารธกส.สาขาชุมพลบุรี และธนาคารออมสินสาขาสตึก ได้มอบไก่ย่าง KFC และพิซซ่าให้นักเรียนที่ไม่เคยได้รับประทาน ได้มีการรับประทานกันอย่างอร็ดอร่อยอิ่มหนำสำราญ เป็นการมอบโอกาสให้แด่เด็กๆที่ขาดโอกาสได้ร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข ธีรวุฒิแสงงามทีมข่าว PP News Thailand จากโคกหนองนา 5G อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์รายงาน
เป็นอดีตข้าราชการครูโรงเรียนบ้านสำโรงครูพละ นะครับ ก็ผูกพันกับครูแด ทุกรุ่นนะครับที่ผ่านนะครับ ก็เรารณรงค์เรื่องยาเสพติดมาโดยตลอดนะครับ มาโดยตลอด นะครับ วันนี้ ความในใจครับก็คือ เด็กเหล่านี้คือเด็กด้อยโอกาสนะครับ บางคนยังไม่เคยทาน KFC เลย บางคนไม่เคย กินพิซซ่า เพราะฉะนั้นวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีที่เป็น FC ของโคกหนองนา 5G นี่แหละครับ นะครับ บริจาคมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารธกส.สาขาชุมพลบุรี ธนาคารออมสินสาขาสตึก แล้วก็ ข้าว แป้งขนมจีนตราพายชุมพล ข้าวอินทรีย์ ตราขุนศึกเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ใหญ่เป็นคน ให้งบประมาณมาในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียนและนอกจากนั้นหลังจากที่ผมเกษียณครับณปัจจุบันนี้ไปดำรงตำแหน่งประธานชมรมสตอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสุรินทร์ เพราะฉะนั้น3 เดือนนี้ผมจะร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการกับผู้ว่า1 ครั้ง ดูแลพี่น้องในเรื่องของการทุจริตทั้งหมดในจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะครับ แล้วก็ รายงานให้ผู้ว่า ฟัง3 เดือน1 ครั้ง
ศูนย์การเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล บ้านสำโรงนะครับ สวัสดีป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทพญาบุญโสดากรเพิ่งย้ายมาใหม่แล้วก็เพื่อนตำรวจสภ.ชุมพลบุรีรวมทั้ง หัวหน้าทีม นักกีฬาฟุตบอลนะฮะ3โรงเรียน นะครับก็จะมีบ้านสำโรงสนวนโคกเม็ก นะแล้วก็โคกสูงนะแล้วก็รวมทั้งน้องๆเยาวชน นะที่เป็นนักกีฬานะครับ ในส่วนที่วันนี้เรามาแข่งขันกีฬากันเนี่ยเป็นเรื่องดีครับก็ต้องขอบคุณชื่นชม ทีมงานของพี่ธีรวุฒินะรวมทั้ง พ่อค้าประชาชนที่เห็นความสำคัญของเยาวชน ดังนั้น เยาวชนเราต้อง ให้ความสำคัญกับการแข่งขันกีฬาในวันนี้ด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกหนูๆว่า เราเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ นะครับสิ่งต่างๆสิ่งยั่วยุ ในสภาพแวดล้อมทั้ง บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าเรารู้จักการปฏิเสธนะไม่ไปสูบนะไม่ไปเสพนะครับใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็หันมาเล่นกีฬา นะครับสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ฝึกทักษะใครที่ฝากพี่ธีรวุฒิใครที่มีทักษะเราก็ส่งไปแข่งขันระดับเขตระดับจังหวัดนะหรือระดับประเทศนะ สิ่งต่างๆเนี่ยก็ทำให้เรามีรายได้นะครับ ย้อนกลับมาคือบุหรี่เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับไม่ได้มีประโยชน์น้าเคยผ่านชีวิตอย่างพวกเรามาก่อนนะครับพอเราโตขึ้นมาเราก็มาสะท้อนว่า สมัยก่อน เราด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการมีรุ่นพี่นะชักจูง ไปทดลองเสพไปทดลองสูบนะเริ่มต้นจากการสูบบุหรี่ก่อนนะสมัยนั้นก็เป็นบุหรี่มวนๆนะทองทิพย์สายฝน สูบครั้งแรกก็ไอคอกแคกคอกแคก นะมองดูเหมือนมันโก้นะอวดสาวจริงๆแล้วไม่ใช่เลย นะครับบุหรี่มันมีโทษกับเรานะตั้งแต่ปากลงไปถึงอวัยวะภายใน นะปากดำปาก
จักรยานขาไถ โดยแต่ละทีมส่งผู้เล่นมาทั้งหมดทีมละ2คน แข่ง2รอบ คว้าที่1 2 3 นักเรียนจะได้ถ้วยเห็นไหมถ้วยรางวัลจักรยานขาไถ เขาบริจาคมามีคนจ่ายเงินให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ฟุตบอลมีทั้งหมด3ทีม แข่งเอาที่1 2 3 มีถ้วยรางวัลพร้อม นะครับ แล้วก็ มี นอกจากนักเรียนจะได้ทาน KFC พิซซ่าฮัทแล้ว จะมีอุปกรณ์แจกให้โรงเรียนทั้ง3โรงเรียนด้วย อุปกรณ์กีฬาเดี๋ยวจะเรียกมารับทีหลังนะครับ ตอนนี้กำลังทยอย นะผู้สนับสนุนกำลังทยอย เพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ท่านผู้กำกับ นะครับ ท่านมาดูตั้งแต่เมื่อวานเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวหลังให้ท่านกล่าวสักนิด
ก็มีการแพร่ระบาดยาเสพติดทั้งผู้เสพและก็ผู้จำหน่าย เราก็พยายามสืบสวนติดตามจับกุมมาโดยตลอดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในโรงเรียนสถานศึกษาก็ยังมีนักเรียน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะหรือสารเสพติดอื่นๆนะครับเราก็พยายามที่เข้าไปแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยประสานกับทางคุณครูและผู้ปกครองช่วยกันดูแลติดตามพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อให้เขาหยุดการใช้สารเสพติดนะครับ